สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็พามาชมคลองน้ำนะคะ คลองน้ำ เป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องชาวบ้านนะคะ หาปลาอะไรรับประทานได้ พามาชมห้วยหนองคลองบึงนะคะ มีบัวสวยงามด้วยนะคะ ตอนนี้มีบัวสวยงามด้วยที่ในหนองนะคะ มีบรรยากาศ ที่ทุ่งนานะคะ ให้ดูอีก ป้าเปียกพามาชมทุ่งนาฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ บางทีวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal นี้ เราก็ต้องหาทางที่จะ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยการเดินการออกกำลังกาย หรือว่าเราจะมาทำให้จิตใจสุขภาพจิตของเรานะคะ มีความสุขสดชื่นไม่เครียดนะคะ มีเสียงนกเสียง ไก่ แล้วก็มีฝูงนกบินอยู่ไกลๆ ความจริงแล้วนกฝูง เขาเรียกว่านกปากห่างหรืออะไร ไม่แน่ใจนะคะ ตัวสีขาวขายาวๆนะคะ แต่ไม่ใช่นกกระยางเขาว่า หรืออาจจะเป็นนกกระยางก็ได้เมื่อสักครู่นี้เต็มอยู่ตรงนี้แหละทุ่งนา แต่พอเห็นป้าเปียกเดินมาก็ไปนู่นเลย หลังจากที่พาชมคลองธรรมชาติแล้วป้าเปียกก็พามาชมคลองไม่ใช่สิ พามาชมบ่อปลาที่พี่น้องเลี้ยง เองนะคะ เลี้ยงเองไว้รับประทานเองนะคะ บ่อนี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็จับปลาขึ้นนะคะ แต่ก็ยังจับไม่หมดนะคะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตแบบธรรมชาติแบบ เราอยู่แบบสงบแบบ ที่บ้านๆเหมือนที่ป้าเปียกบอกนะคะ แล้วเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายได้ทำงานที่สวนที่ทุ่งนาแล้วก็ที่สำคัญเราจะมีสุขภาพจิต จิตใจเราจะเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงมีความสุขมีความสงบ แล้วเราก็จะสามารถสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บสู้กับปัญหาต่างๆได้ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ป้าเปียกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว ต่อไปถ้ามีอะไรน่าสนใจป้าเปียกจะนำคลิปมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ